ฉันจำได้ดี ย่านการค้าเก่าที่เคยรุ่งเรือง แต่เมื่อ 10 ปีก่อน ที่นั่นกลายเป็นนรก บ่อนเถื่อนท้ายซอย กราดยิงสนั่น ผู้ตายเป็นใคร ไม่มีใครกล้าบอกชื่อ บ่อนถูกทุบทิ้ง แต่ใครๆ ก็รู้ว่ามันไม่เคยหายไป ฉันเคยได้ยินเสียงลูกเต๋ากระทบถ้วยแผ่วๆ ตอนตี 3 ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพื่อนฉันคนหนึ่งท้าพิสูจน์ เดินผ่านซอยนั้นตอนเที่ยงคืน เขาบอกว่าเห็นเงาคนล้อมโต๊ะพนัน มองเผินๆ ก็เหมือนคนทั่วไป แต่บางเงากลับขาดไป เหมือนมีใครถูกลบออกจากวง "เฮ้ย มึงเห็นเหมือนกูไหมวะ" เขาถามเสียงสั่น ฉันไม่เห็น แต่ความรู้สึกเย็นวาบจับขั้วหัวใจ เขากลับมาเล่าว่า พวกผีพนันเหล่านั้นยังคงเล่นกันต่อไป โดยมีสมาชิกหายไปเรื่อยๆ เหมือนตอกย้ำว่า วิญญาณที่ถูกฆ่าตายในบ่อนนั้น ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม ชดใช้กรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น และรอคอยเหยื่อรายใหม่